ปากของใคร ฉันตัวอ้วนกลม นิยมท่องเที่ยว ฉันอยู่คนเดียว ส่งเสียงร้องดัง ห้อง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 กบร้องเสียงใส ดังไกลกังวาน เพื่อนร้องประสาน ขับขานเสียงดัง อบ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 ฉันคือสิงโต ฉันเป็นเจ้าป่า ฉันต้องวางท่า แล้วร้องคำรามโฮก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 ฉันอยู่ในป่า ฉันหาผลไม้กิน ไปทั่วทุกถิ่น ฉันร้อง เจี๊ยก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  ฉันขันตอนเช้า เอ๊กเอ๊กเอ๊กฉันเฝ้าเวลา ก่อนพระอาทิตย์มา ฉันขับเสียงดัง เอ๊กเอ๊กเอ๊กพวกเราเสียงใส ปากไร้ควันพิษ ไร้สิ่งเสพติด ควันพิษไม่มี หนูหนูควรจำ ไม่ถลำนะนี่ ยาเสพติดไม่ดี หลีกหนีห่างไกล